หนักเท่าใด
ได้บ่ ยกยก แบกเอาบ่
ป้าทุกก็ยอมเลยแต่บักนั้นยังยอมขึ้น
นาง ฮะ คนละส่วนคนละส่วน
สนะ
นาง
โอเค
ได้บ่
ได้ได้ได้ เออโยนมาโลด
ลงบนเสาบนแมวนี่แหละ
ใช่ให้ก็มาจับกล้องให้พี่น้องเลยเอาลงคุ้มได้พี่แม่
<laughs> มันแมวนี่แหละ
เงินแมว ได้บ่ ไปเด้อโยนลง
อ้าทนหนักจะใช้ได้
ได้บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้บ่ อุ้ยมาทางนั้นพลักมันพังคือกัน สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวพามีช่วงค่อยค่ำยามแลงคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยหลังจากเฮาขึ้นเฮือนขึ้นศาลเนาะน้องนางเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าพิธีก็เรียบง่ายหั้นแหละพี่น้องเอ้ยซ้ำเฮ็ดซ้ำเฮามีเนาะ อ่าบ่าวพามีก็ยังบ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ยพอดีว่าสิจะจัดสถานที่เนาะซอยทางอ่าน้องนางเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเรามาอยู่เนาะเราก็สิหาอันเฮ็ดคอกไก่เล้าไก่เพราะว่าไก่เราอยู่อันบ่อนที่ว่าที่เราอยู่นำเขาให้พี่น้อง อ่ามันเป็นที่เขาเนาะแล้วก็ ไก่เราก็หลายเติบพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวพามีก็สิมาเฮ็ดคอกไก่ หรือว่าย่อเสาซอยน้องนางก่อนเนาะก่อนเฮาสิกลับบ้านกับเพื่อนพี่น้องเอ้ยจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางอ่าบ่าวพามีเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อก็ คุกคีเนาะอยู่กับครอบครัวน้องนางก็ ถ้าแม่แม่ เอฟ ซี เอื้อยอ้ายเบิ่งให้ก็อย่าอย่าฟ้าวเบื่อบ่าวพามีเด้อพี่น้องเอ้ย โดยภาษาเดียวผู้น้องนางเพิ่นถ่าบ่าวพามีอยู่เนาะ อ่าเฮ็ดซอยกันพี่น้องเอ้ยผู้ทางน้องนางเพิ่น เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดคอกไก่เพราะว่าบ่าวพามีเข้ามาที่แรกว่าสิเมื่อแล้วพี่น้องแต่ก็มาซอยเพิ่นก่อนเนาะคอกไก่อีกแล้วบาดนี้เนาะ
ข้อไก่แล้วเฮือนแล้วบ่อยากืได้ข้อไก่จะเฮ็ดได้ได้ไก่ก็อยากได้
อ ม เอาเนาะไก่ก็อยากเลี้ยงเฮ็ดจังได๋ซะ
มันมีแล้ว บ่อยากทิ่มมันนี่แหละเสียดายมัน
โดย มึงดูหาน้องนาง
เอายกขึ้นมา
คือสินักแท้นี่เนาะ
นักแล้วสองคนได้เบือกนี่
เบิ่ง
โอ้ยนักเท่าใด
เอา
ได้บ่ ยกยก แบกเอาบ่
ป้าทุกก็ยอมเลยแต่บักนั้นยังยอมขึ้น
นาง ฮะ
อุ้ย
คนละส่วนคนละส่วน
มามามา
เอาทางหลัง
เจ้าทางหลังผมแม่เจ้าทางหลัง
บ่ข่อยสิย่อซอยทางนี้จะขึ้นได้สนะ
นาง
โอเค
ได้บ่
ได้ได้ได้ เออโยนมาโลด
เอากล้องไปให้บ่
โอเค
เจ้ายากไปทางหน้าได้บ่
เออให้
ไป
ไปได้บ่
ได้ได้ได้ไป
ไป
อืมทุกเสาเสาใหญ่กระดอกกระเดีย เอาลงบนเสาบนแมวนี่แหละ
ใช่ให้ก็มาจับกล้องให้พี่น้องเลยเอาลงคุ้มได้พี่แม่
<laughs> มันแมวนี่แหละ
เงินแมว ได้บ่ ไปเด้ออย่าลง
อ้าทนหนักจะใช้ได้
ไป ซึ่งแล้วบ่
ปินให้มันสึงกันนั่นแหละ
ใส่ใส่ครัว
นี่กินแบบตัวนั้นทึกแล้ว
ถึกบ่แม่หาเอาน้ำมาใส่มาป้งไว้ก็ได้แม่
ถึกเลย
เอาไม้มาซบใส่ก่อน ได้บ่ มาซบใส่ก่อนเบิ่งได้เนาะใส่ครัวพี่น้องเลยเนาะ บ่อีกบ่ อืม
เนี่ยเนี่ยมันลม
ทับได้เนาะ
บ่ทับได้ไม่ได้
เอามามาให้มาให้บ้านลูกใหม่น่ะไป เออ โม่ยทับพอแห้งเลย เอามา
เพื่อน จะไปตำให้สูงบัด
งานก็เฮ็ดหนักอีหลีเนาะยังยังเสาหนึ่งบ่ล่ะ
เด่นได้เสาหนึ่งยกขึ้นรถได้นี่
โอ้
ยกขึ้นใส่ต้นนั้น
ตัวนี้
เป็นชั่วโมง
โอ้เพิ่นใส่เป๊ะหัวเลย
ใส่แล้วค่อยใส่อย่างเงี้ย
เกี่ยวกับหมู่แท้
ซ้ำซ้ำกันบ่แทกหรอบ่นี่
โบแล้วเขาก็ย้อนขึ้นกับมันอันนั้น มันบ่ทันได้ไหมค่ะ
ทรงโมเดิร์นได้นี่ สิเอาไม้ใส่สาบาน
จะหาซะก่อน
ตัดไม้ใส่เนาะ
มันมีลำเดียวอยู่นี่
อืม ตอกเลยบ่หรือว่าอะไร ได้อะไรเนาะ
เอาขึ้นได้ไหมเลย
จะทมแล้วบ่ตัวหนาแม่ทมแล้ว
ล้มแล้วตัวน่ะเอาตัวนั้นเป็นแบบ
โอ้ แป้งดูซะละแป้งดู
ว่ามัน ม้วนบ่เข้าต้องนะมันบ่ทันได้ได้ที่แบบว่าเรื่องตรงกลางนี่โต
เออ ตัวนี้บ่ มาเบิ่งดู
ไอ้เรื่อง
เห็ดคอกไก่ประมาณจักโตไก่เจ้าน่ะแม่
โอ๊ยแม่มันแม่โคตรมันแม่ใหญ่มันก็แปดโต
อ๋อพี่น้องเอ้ย
ผู้สองผู้ใหญ่ค่ะมันลูกมันนั่นลูกมันน้อยๆแน่ๆซ้ำกับปั้นกับปิ้นนี่ก็ประมาณ
อะไรเนาะ บ่มีบ่อนนอน
ประมาณเช้าพุ่นน่ะ
อ๋อพี่น้องเนาะหลายหลายเติบซะเนาะ
หลายแล้วจังว่าบ่อยากป้ามัน
เอาทมมึงดูหาเซียนมึงดูหม่องนี่
ถึกแล้วแม่มาแต้เบิ่ง
คุณเด็กจะเลาะ
มันสิสร้างจะเป็นเด้พี่น้องเอ้ย
เออ
ได้บ่
เออเออเออได้
ได้บ่ มาค้างตรงมัน
บ่บ่แล้ว เอาเฮ็ดได้เอาสิเอาสิเอาได้เป็นแบบเอาตัวนี้บ่เป็นแบบ
เออตัวนี้แหละ
ตัวนี้เนาะ
เออ
เอาตัวนี้เป็นแบบผสมตัวนี้
มาลองลองเซียนมึงดูแม่
เขาถอดได้เด้อ
จะเป็นคนเบิ่ง
ได้ไปสม
ทมมันนี่
ไม่ใช่ไปใส่นะไปแบบ
เสาไม้บกเฮ็ดคอกไก่เนาะ
เสียอีกกระดึงกระดึงกระดึง
จะได้อยู่ดอกเห็ดกับไก่
อยากไปใส่
โดยได้อยู่พี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่ได้เห็นเล้าไก่
แต่อยู่
เออ
ทมละตามเด้อเอาคันได้มาขึ้นได้จะได้
เพราะว่าให้เราปะไก่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยอันนี้เราก็มาหลายคืนแล้วเนาะ
เนี่ยคนหลัก
เออยันคนลัก
ได้มันแหละ
ไก่อยู่ในป่าเพิ่นนอนในกกไม้พี่น้องเอ้ย
ไม่ก็มีอยู่ในป่าก็มี
อ๋อ
ยายอยู่
โดย
เยี่ยมเด้
กูเสร็จแล้ว
ต้มแล้วบ่นะ เนาะ
เด้สวัสดีโอ้ยได้
ใช้ดอกนั้นอยู่ใช้
ยังมันจะสึ่งบัดขึ้นจังตี้
เออขึ้นจังซี่
นะ
ไปหาไม่น้องนาง นางไปเล่นบนอื่นลูกมันมันสิได้ยินน้ำกล้องเบาฮะ
นั่งมองอยู่
เออ น้องนางเป็นอยู่บ่ตีข้างน่ะ
จังหวะแล้ว
สร้างจะเป็น
ทางจะเป็น ได้บ่
อ่ะอย่าไปขึ้นก่อนเจ้าค่ะ จะต้องไปเบิ่งนั่นก่อนเด้เดี๋ยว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 เอากระถางก่อน
เขาจะให้เจ้าเหยียบมันบ่ถึงได้
อ่ะฮะ
บ่ถึงเจ้าขึ้นโลก สมบ่เอาขัง
ได้บ่
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่
ได้บ่
บ่
อุ้ยมันทางนั้นพลักมันพังคือเก่าแล้ว
อุ้ย เอาเอามาใส่นี่ก็ได้ดิ ตอกโลดนี่เออ
มันบ่ซึ้งได้แม่
ฮะ
มันบ่ซึ้งทางเฮานี่
แล้ว
เฮาต้องพังตัวนั้นก่อนไหนทมตัวนั้นก่อน
มึงมันจะสิจักว่ามันอะไร จะว่ามัน
ถ้าเจ้ายับมาพี่จ้ะ
มันสึ่งแล้วนะ
เอาเตียงมาเจ้าว่าดีกว่าบ่จัก
โอ้ยนะ
เนาะ
เตรียมมามัด
เอาเตียงมาแล้วก็ง่อยขู่ไปจ้ะ
ต้มค่ะ
เอาเอาลงก่อนซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันด่า
เออเอาเตียงมา
ถือหรือบ่
ไปละไปเอาเตียงมาก่อน
เดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำจิ้มเลยนะ
เอา
แม่ก็ได้ค่ะแล้วบ้านจีแบบ
เออ เก็บไว้แล้วบ่นะ อันนี้ได้เด้ อย่าไปพูด ไป เอาไปเอาขู่ง่อยบัดนี้เนาะ
ยัง
เราไปส่ง
เออ
แม่ก็อยากกินนะ
เขาสิขึ้นนะเขาอัน ต้องได้อันยับมาอีกได้อคันเขาสิขึ้นเดี๋ยวสิขึ้น
เตียงวะมา
เดี๋ยวสิขึ้นล้อเนาะ
เออเขาจะขึ้นล้อ
อ่า
ให้นางๆขึ้นเตียง อย่าไปละ ได้บ่
เออ ได้ได้เตรียมพร้อมขึ้น เออ เอ๊ะ เอ๊ะ
โดยโดย
อันนี้นะตกลงว่าบ่ถมบ่หรือแนวใด
คือบ่ทมก่อนบ่แม่ เอานั่งนั่งนั่งเอาน้ำแม่ย่านี่
เอ้ย
ป้าโลดนะตัวน่ะ
เอาเพื่อเขาใส่ไม้ครับ
คัดยังคัดก็โอ้ยเนาะ บอกเขาคนอารมณ์ร้อนได้
เบิ่งขึ้นให้ได้
เบิ่ง
ได้บ่
ได้บ่แม่ทำนี่นะ
ยังเนาะ
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำนี่เนาะ
เออ เออเออ
สิบ่ต่างหยังกับบ้านนี่แหละนางเอ้ย ไปคนละทางเลยบัด <laughs> เอาก่อนแน่
โอ้โอ้โอ้
เอาก่อนเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเออเออยับขึ้นเออ
คนละทางเลยนางเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นางเอาตะปูมาให้บ่าวใหม่นี่
ตะปูนะ
ผู้ใหญ่ทางขึ้นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม อุ้ย
ใจเย็นๆ
อุ้ยเลย
ลาอันโบแมนพี่อยู่พี่
เอาตะปูจะได้จังหวะ
พี่ทางหลังบ่าวพี่ทางหลังพุ่นพุ่นพุ่น
พี่พี่พี่กล้องอยู่พี่
ได้อยู่บ่ล่ะ
ได้อยู่ ปลาเลยนะ
มา
นี่นะใส่บะ
อืม
ไต่อยู่ด้วย
ถ้าเห็นได้เสาประทัดอันนั้นทัดอันนั้นพากันแบกเลย
เออนั่นแหละได้บ่ อุ้ย
ได้บ่ ได้เนาะ
เออเออ
มือนี่คือจะบ่แม่นแท้นี่
ยกมาได้ที่จะเป็นอะไรได้
ยกละปารถ จับให้มันแน่นก่อนแล้วจึงตอกล้ำ มา
เออสำคัญแหละ
ข่อยก็
อู้จ้ะ
อะ ข่อยก็บ่เห็นได้สิให้จุเจ้าสิเสาบ่ทันอันบ่ทันถมแล้วมาตอกนี่
ได้แล้วแต่เบิ่งเออบัดนี้สิทม
อาถมบัดนี้
ยกยกไว้สักก่อนนางมันจะถึงหัวกูสิอยู่เสามา
พี่ เสียมาพี่
อยู่เสามาเท่ากันให้มันเป็นเออเบิ่งยาวยาว
เสียนะแม่ มันมันบ่ถือ
พี่พี่
เอามา
เอากู
มันกายแล้ว
เอาบ่บ่บ่เอายำออกยำออก
นี่บ่
เออยำออก
อาทมบัดนี้
ยำออกอีกดูดู บ่ยำออกอีก
ไอ้ออกบ่อ่ะ
เออยกขึ้น นี่
ยังมาอีก
เออ
ตายแล้วชีวิตจิตใจพี่น้องเอ้ย
ได้บ่ ได้บ่อาทมบัดนี้
เออเออได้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 
ยังจะไปตอกลำอยู่นี่
เออมันตกแล้ว
อ่ะเคยเห็นนี่แล้ว
แม่ก็บอกเสียมผม
เออ
ไม่นะ
อาทม จำเพชรแท่งมื้อนั่นแหละนี่เนาะ
เออสิอยู่มาพี่ได้อยู่
อ่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อยู่มาสอยกันอยู่มาพี่
อยู่ไปทางไหน
เออเออเออ เออ
ได้บ่แม่
นี่ก่อน
เดี๋ยวฟังเบิ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออทมก่อนจะตี
คนตีเบิดตัวอันเดียวนี่บ่ ตัวมันหนักๆไงนะ
อีกอันหนึ่ง
สร้างก็สร้างจำเป็นพี่น้องเอ้ย
หาลูก ในล่อบ่หรือในไสล่ะหาดู
ทางสู่ชีวิต
สร้างสู้ชีวิต สร้างสู้ชีวิต
สู่อีหลีเราเห็นว่ากันเลย
เบิ่ง ให้เราทางก่อน ให้งัดทางงัดก่อน ซึ่งเลยเนาะ
งัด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 
เออ ตก เบิ่งบ่ทันมันยานมันตกยากอยู่จังเลยคำแม่นเด้อคำแม่นจะ
ได้บ่
พอสิอยู่เสาออกไปหัวเสา
เอออ่ะอ่ะโยกไป ได้บ่
เออเอา
ได้แล้วทีนี้เนาะ
ได้ได้ได้ คันมันแล้วเสากลางนี่ก็ใครอยู่ดอก
มันหนักแท้ๆสักกา
นางเอ้ย ข่อยคือสิบ่ได้กินข้าวมาบ่หรือว่าอะไร
โอ้ปลาตัวบักใหญ่
กินปลาตัวบักไก่หนึ่งแล้วจังออกไปออกบ่ได้
ยังบ่มีแห้งอยู่
ได้หาสั่งเลย
ฮะ
สั่งเลย สั่งเนี่ยสั่งโกโก้
มา บ่มีไม้แล้วเบิดซำนี้แหละ
นี่บัตร นี่
ย่ำใส่โลดหลายๆดอก
สู้ๆบ่พอมีเอา
ว่าจังได สากจะเป็นนี่ อย่าหัวกันเด้อ โอ้ สองดอกยังคือเก่า มือสมัครลิ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ยอดเลย
เขาสิหัวควันเลยเนาะ
<laughs> ตาเม็ดหน้ามืดได้อีก <laughs>
อื่นจะคิดอีกมันบ่มีไม้เลยเด้
งามงาม
โดย
ได้เนาะ
ได้อยู่บ่เฮ้ย บ่ได้ซองก็เอาสามอ่ะ มันบ่ได้ยากเลยจ้องไม่จ้อง
แล้วตัวสูงก็บ่แห้งนะ
ได้แล้วนั่ง
ได้แล้วได้แล้วโอเค
ย่าดองฮักกระทับไก่
โคตร โอ้ยในเรื่องในเรื่องพี่น้อง
พอแล้วบิตมันลำตัวนี้บาดนี้
โอ้ย
สั่งมือสมัครลิด
พวกโพเนาะสร้างนี่เนาะ
เออ ไปจ้ะ
อย่ามาเบิ่งห้อยตะปูค่ะเด้อ เจ้าบ่แม่นแท้นี่เนาะโคตรโพได้มือนี่
อเมตัง
ถึงบ่ใส่ เอามาเบิ้ง
เบิ่งดูล่ะ
คันมันสิถึง
ได้บ่
โอ้ยมันสิเห็นรักตัวเฮือนครัวแหล้ว
แล้ว ตึงบ่
บ่ถึง บ่ถึงถึงบ่ถึง มันเป็นรักตัวนั้นเลยเป็นจังยอกพูด
อีหยัง
เอารัก มันได้สำนี่ก็มันอยู่นี่ก่อน อื่นไปเป็นครัว
ได้เลยเนาะ
ได้แล้ว
ไอ้บ่
จักดอกเลย
ส่งเลย
โส
ไอ้บ่ อืม เบิ่งได้ให้มันซึ้งบ่หรือบ่ซึ้ง ต้องเบิ่งด้วยกล้องจุลทรรศน์
เทวทัต
กล้องเทวทัศน์ <laughs> ซึ้งอยู่บ่พี่น้องซึ้งอยู่บ่
เชิงอยู่มันนี่เสาบ่เข้าหน่อยนึง
เบิ่งน้ำกันหน่อยเด้อ <laughs>
หัวมันบ่เข้า
ใช้เบิ่งน้ำกัน
ได้แล้วสำนี่
โอ้ไก่นอน
ยาแล้ว
แม่ตัวนั้นนะเขาเอาไป มือเขาจังตัดใหม่ก็ได้เอามาใส่รถ
ตัวใด
ตัวนั้นแหละ
มันบ่ถึง
บ่ถึงบ่
ไอ้นางมันมาแทกแล้วบ่ถึง
เออ พี่น้อง ป้าพาพี่ตอกใส่น้องนาง โอ้เนาะคนคนบ่แม่นสร้าง มาใส่หั่น เขาสิเอาหยังมุงบัดนี้น้องนาง
ยังบ่มีแหละ
ยัง
ไปทีละน้อย
ไปทีละขั้นตอนเนาะ
ทีละน้อย
เพราะว่าคนมาอยู่และไก่ก็ต้องมาอยู่นำได้พี่น้องเอ้ย
แม่นโอ้ถ้าอยู่แต่เฮือนกับคนก็ซำบ่ว่านะ
แม่นเลยเนาะ
มันต้องได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยง
ปะ บ่ได้แล้วไก่ก็ได้
อ๋อ อ๋อจักมือแล้วนี่ฮะแม่อันบ่ได้เอาไก่มานี่
ปะหลายมื้อแล้วได้
โอ้ยเป็น
ตั้งแต่ย้ายมาเนาะ
อาทิตย์แล้วบ่
ถ้ามันลงเจ้าของกับวันนั้น
อ๋อ
มันแฮ่งไก่ป่าส่ำขังมันย่างเข้ามาต่อมันยิงเอา
โดยโดย โดย
ไก่ป่าก็เจ้ายัง
ว่าโซลาร์เซลล์ใส่นี่เนาะให้มันหุ่งเนาะ
โดย
เออ แต่น่ะก็ใส่ทางหน้าบ้านพี่น้องเอ้ยใช่เลยมันมืดกับบ่ติลาวเฮือนนี่ยังบ่มีบ่อีหล่ะ
แม่นยังบ่มีดอกไฟยังบ่มีสายไฟเลย
อืม โดยโดย
ยังบ่มีไฟ
มันมืด
ไปหามเตียงเข้ามาก่อนเถอะเนาะ โดย เดี๋ยวหามเตียงก่อนเนาะ เอาอันนี้ก็ได้บ่ เอาเตียงเข้าก่อนพี่น้องเอ้ย เอาได้แบบนี้ เข้าแบบนี้แล้วจับขึ้นไปพุ่น
บ่เออไอ
เดี๋ยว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  เอาเขามีมาพี่ก่อน จะไปทางแม่ย่าพุ่น เออเดี๋ยว เฮ็ดจังไดมันหอม
เยี่ยวของจับแล้วมันก็หอม
ก่อน ก่อนเพราะว่าเข้าใหญ่ครัวเฮือนมาพี่น้องมันก็ต้องหลายแน่นั่นล่ะเนาะ
โดนมันหลายแน่
อืมเบิ่งไอ้คืนนี่เด้อขออนุญาตมันคาพี่น้องอยู่มาดูล่ะ พี่ เอาเข้ามาพี่บัดนี้
คนได้นั่งกินข้าวเลยดิ
อ่ะ เนาะก็พอได้นั่งกินข้าวกินน้ำ อืม อ่ะเนาะบัดนี้ เอาเตียงเข้าแล้วบัดนี้ ไฟก็คือสีดังอยู่นี่เนาะล่ะเนาะ
โดยที่ดังอยู่นี่แหละ
อืมเดี๋ยวไม่ดีอยู่เฮายังอยู่เนาะแม่
ไม่ดิ้วยังอยู่
ยังจักมัดฮะ
มัดหนึ่ง
ทั้งมัดหนึ่ง
ยังมัดหนึ่งเนาะอืม
บ่พอเขาก็ได้ตัดมาใส่
เอามาใส่นี่เห็ดเป็นตาแล้วบ่แม่
เห็ดเป็นตาเห็ดเป็นอันนี้เนี่ยดอกอันนี้เอาก็ได้
โดยโดย
เป็นนิ้วเป็นนิ้วขึ้นเลย
อืม
เขาก็ดังไฟอยู่นี้
เพราะว่าหุงหน้าบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไฟก็ได้
เขาอัด
ว่าซื้อมาสองดอก
อัดนี่แล้วก็มาดังไฟอยู่นี่เห็ดกินอยู่นี้เห็ดแล้วก็ย่อขึ้นไปกินให้
โดย
นี่
แมนแมน อืมมันอยู่บนนอนย้ายมาแล้วเนาะแม่เนาะ
โดยใหญ่
โดย
ฮุบมาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี้
ยังบ่มีพื้นมีไผ่เลย
เพิ่นย้ายเข้ามาใน <laughs> เข้าไปอยู่นอนรับฟันดีเด้อมื้อนี้เนาะ <laughs> เครื่องของอะไรเราก็แพงพี่น้องเอ้ยมันก็ยังดีเบิด
ใหม่ใส่หญ้างามเลย
โดย เสียมเสริมเนาะเข้าห้องน้ำห้องในกลางค่ำกลางคืนกับป้าพอแล้วแม่นบ่
โดยเขาป่า
<laughs>
อุกน้ำห้องน้ำนี่แหละกลางคืน
โดยเออ แรมผัดเพิ่นผัด ปิดเนาะ
โดย
เพิ่นผัดกลางคืนเขาก็นอนแล้วแม่นบ่ขอเข้าเฮือนเขา
โดยกลางคืนเขาก็นอน
และคาคุดแถวนี้แหละ <laughs> สุดแถวเดินเขานี่แหละเนาะ
ยามแล้งก็ไคแหน่จักหน่อยยามพ้นพุ่นแหละมันสิลำบาก
โดย อืม เห็ดคอไก่ก่อน
ลำบาก โดย
ก็อีต้นแหละเฮาก็หลายมื้อแล้วเฮาได้เลี้ยงนะเนาะ
ได้เลี้ยงแล้วก็บ่อยากปะและเสียดายมันแหละ
เพราะมันก็บ่ได้ใกล้ได้พี่น้องผู้เนาะที่สวนมันเขาก็ผู้ อยู่ต้นไม้ต้นนั้นพุ่น
ไกลเติบ ย้านเขา
อันนี้ว่าย้ายมานี่
ย้านเขามาลักมาเล็มหั้นแหละ
คันมีนางเนาะใส่นาง ใส่ตะนางอ้อมตะนาง
ก็มีตะนางก็
จักสองเมตร
ใส่ตะนางแล้วก็นั่นแหละ
คอไก่เนาะสองเมตร สองเมตรก็คือสิท่วมอยู่หลักนั่นพี่น้องเอ้ย
ก้อนหนึ่งประมาณก้อนหนึ่งก็ว่าจะพอ
ก่อหนึ่งเนาะ ห้าหกเจ็ดเมตรบ่ สิบเมตรพู้นแหล้วเนาะเพื่ออ้อม
เบื้องนะเขาก็อาศัยตอนนั้นเด้
คันว่าแล้วนี่เจ้าสิย้ายมาเลยบ่แม่ไก่ฮะ
เอาง่ายมากแล้วหลายมือเลยคือทอดอยู่
ไปจอบอยู่บ่เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่
อืมเขาเขาก็เขาบ่ได้เกลือให้บ่ซะนะ
มื้อนี้เห็นมื้อหน้าก็จักแล
คือว่าเนาะไก่เฮาเนาะไผสิเกลือให้เนาะ
ไผสิเกลือก็ลงไปเกลืออยู่
อืม โดย เอาซะเนาะ
หากปลาโดนกันย่านคือว่าอะไรย่านเขารักเขาเล่นนั่นแหละ
คอยเป็นคอยไปแหละมื้อนี้ก็ซอยกันเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งในมือนะ แต่เช้าบ่ได้พ้อน้ำ ขี้ร้ายได้ช่วงนี้ก็ได้เพราะว่าบุกเวียก <laughs> โดย เอากินหยังกินแลงมื้อนี้ได้หยังแม่
ก็สิกินปลาซื้อมื้อเว้นนี่หั่นแหละ
โอ้ เพราะว่าซื้อแนวอยู่แนวกินมากินนำกันเนาะล่ะเนาะ มื้อมื้ออื่นได้โตเด็ดแล้วบอกอ้ายพามีหน่อยเด้อ
โดย
<laughs>
ฟันเอาไปแล้วสี่ร้อยล้านได้ยัง
สี่ร้อยล้าน
หกโตเลย
หกโตสี่ร้อยล้าน
โดย
ก็คือก็มาปั้นผู้บนพันเด้อบ่ได้พันบ่ได้ซื้อ
โอ้เนาะ เอามื้ออื่นก็คือสิได้มาซอยลาวแน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าไม้มัดเฮายังเหลือจักมัดอีหล่ะ
มัดหนึ่ง
เหลือมัดหนึ่งเนาะ ดังไฟคือสิแม่นดังอยู่นี่แหละพี่น้องเพราะว่าเตียงเนี่ยเอาเข้าในเนาะ
โดย
พี่ขุดลักมาเฮ็ดเองก็ได้ดอกพากันเฮ็ด
ลักสำนี่ก็ได้ดอกเฮ็ดลักก็บ่หลายดอกนะ
อืม ลักเก่าเฮาก็มีแน่แหละเนาะแม่เนาะ อันใดที่ว่าซอยกันได้ก็แก้ไขกันไป เฮาก็อีตนชุมเจ้าคือกัน ฝนตกกะคือสิบ่ได้เปียกดอกบาดนี้
บ่ได้เปียกเลยค่ะ
<laughs>
บ่จะได้ตัวนี้เผามั่งตัวนั้น
เออมั่งปุบปับปุบปับเลยแม่นบ่
แม่
ว่างแล้ววันนี้แป้นหมดแล้วเลย
จักว่าฝนสิสลองใหม่บ่จักมื้อแลงนี่เนาะ
ลมๆอยู่ได้
<laughs> เออเออเออ โดยโดยเอาซะเฮาก็สิได้เมื่อเด้อแม่เด้อ
โดย
โดย
เฮาก็สิได้กลับก่อนบัดนี้
โดยโดย โดย
คือสิแม่นมื้ออื่นพู้นแหละพบพ้อกัน
โดย
เนาะ
โดย
นอนก็อัดประตูประต่างแน่คันว่าปวดเบาปวดหยังก็คือสิแม่นอยู่เทิงพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ คันว่าหนักนี่ก็อยากจะยอมๆแน่ได้คันว่าอยู่เทิงเนาะ
โดย
บ่ได้เลย
เออและเดินเดินเขานี่ก็ได้แต่ว่าขุดน่ะนะ
โดย
ขุดเลิกๆหั้นแหละ
โดย
เฮ็ดจั่งไดซะเนาะมันก็สำคัญอยู่ก็ก็ค่อยเป็นค่อยไป
ค่ำกลางคืนก็ ย่านอยู่หั้นแล้วคันว่านักกลางคืนก็ดี
<laughs> โดยโดยเอาซะแม่เฮากลับเด้อแม่เด้อ
สบายดีสบาย
โดย
โดยโดย
สบายด
ดี
ี
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินค่ำมืดแล้วเนาะ
โดย
เอาเอากลับก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ลืมขากล้องเนาะ <laughs> มื้ออื่นสิเข้ามาหาแต่เช้าเด้อแม่เด้อ
โดยโดย
โดยโดยเอาเอาพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยจากคลิปนี้ก็ เขามาซอยเพิ่นรอบแรงๆพี่น้องเอ้ยก็บ่แม่นสร้างดอกบ่าวพะมีก็ได้ แต่ก็พอซอยกันได้ก็ซอยเนาะก็อย่าอย่าหัวควันกันได้พี่น้องเอ้ย มีพิษมีถึกตอกตะปูก็ได้ อ่า <laughs> เก่งแนวหนึ่งบัดบ่เก่งแนวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ว่ากัน คนเฮามันก็มีจุดด้อยแน่พี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่บ่ดีเกินไปแล้วก็อ่าบ่ชั่วเกินไปนะพี่น้องเนาะอ่ะจังใดขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะสู่หม่องสู่บอนพี่น้องเอ้ยที่ลืมบ่ได้ก็แม่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละเนาะอ่ะบ่พามีกลับเพื่อนกลับซานก่อนค่อยค่ำยามแลงเลยพี่น้องเอ้ยมื้อใดก็จนค่ำจนมืดคือเก่าเนาะ ไปพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจากคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ